สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่นครนายกนะครับมาทดลองเจ้าคันนี้เลยครับ The New Jaecoo 6 ครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับเพราะเป็นรถยนต์ที่สามารถออฟโรดได้และดีไซน์มาได้สวยงามมากๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ Jaecoo 6 เนี่ยเป็นเจ้าของโดยแบรนด์ที่เรียกว่า Chery นะครับ Chery เนี่ย partner กับหลายแบรนด์นะครับและ Jaecoo เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่ได้ partner กับ Land Rover แล้วก็แบรนด์ในเครือพวกนั้นนะครับก็เลยจะมี design cue ที่ค่อนข้างจะเหมือนพวกนั้นนะครับแต่ทำมาเลยบอกเลยว่าน่าสนใจมากและทำมาได้ดูสวยงามนะครับสามารถออฟโรดได้และก็ขับ on road ได้ในเวลาเดียวกันนะครับวันนี้ผมจะพาดูขับทั้งบนถนนนะครับแล้วก็ขับออฟโรดในสนามสปิริตกันเลยครับสำหรับ The New Jaecoo 6 คันนี้ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าดีไซน์ของ J6 เนี่ยนะครับมีการเอา design cue มาจาก Land Rover ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะเห็นรอบคันเลยใครเห็นตั้งแต่งานเปิดตัว Jaecoo 6 แล้วก็ดีไซน์แบบนั้นหน่อยนะแต่ว่ามันก็เพิ่มความเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของมันมานะครับอย่างเช่นเนี่ยโลโก้ดีไซน์ของ Jaecoo นะครับจะเป็นตัว I แบบนี้นะครับที่เรืองแสงได้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดไฟนะครับเนี่ยจะเห็น design cue นี้รอบคันเลยนะครับด้านนอกด้านในนะครับไฟด้านข้างไฟหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นดีไซน์ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเป็นระบบ Matrix LED ด้วยนะครับเป็นแบบ Adaptive ด้วยถือว่าทำมาได้แบบดูแพงดูหรูมากๆเลยนะครับตัวถังคันนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับและตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นมอเตอร์คู่นะครับ279 แรงม้านะครับ385 นิวตันเมตรนะครับ1มอเตอร์ที่ล้อหน้า1มอเตอร์ที่ล้อหลังนะครับ0ถึง100 6.5 วินาทีเท่านั้นนะครับและวิ่งต่อไปถึง top speed ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยเน้นความสบายเป็นหลักนะครับเพราะเป็นรถออฟโรดนะก็เลยไม่ได้ set up ช่วงล่างมาให้แข็งมากนะครับหรือว่าทำให้มันนิ่มมากกว่านั่นเองนะครับช่วงล่างนะครับเป็นแบบตัวช่วงล่างปรับไม่ได้นะเป็นช่วงล่างธรรมดา set up มาอยู่แล้วนะครับยางเนี่ยนะครับจะเป็นยาง Giti Control P10 นะครับก็เป็นยาง รถจีนนะผมก็ พูดอะไรกับเขาไม่ได้ <laughs> เขาก็ให้มาแบบนี้นะครับผมว่าคนซื้อไปน่าจะไปเปลี่ยนยางกันเยอะนะครับล้อดีไซน์5 spoke แบบนี้นะครับจะเป็นกึ่ง Aero Cover นะครับทำมาสำหรับรถจีนด้วยนะครับยางด้านหน้านะครับ225 55 R19 นะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับจะเห็นว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นสปริง shock absorber ธรรมดานะครับก็ไม่ได้มีการปรับอะไรได้ไม่ได้เป็นถุงลมด้วยนะครับและใน J6 เนี่ยจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยจะมีการเพิ่ม cladding มานะทำให้มันดูบึกบึนมากขึ้นนะครับแต่เป็นพลาสติกนะเนี่ยมาพร้อมกับไฟ reflector ด้านข้างนะครับหูกระจกเนี่ย เหมือน Land Rover เลยนะดูออกชัดเป็นแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยว LED แบบนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวรถเนี่ยจะเห็นว่าระหว่างฐานล้อเลยนะครับอยู่ที่ 2.7 เมตรนะครับถือว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะทำให้รถมันค่อนข้างที่จะสั้นเลยนะครับแต่ด้านในผมว่ามี legroom ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวรถรวมๆก็จะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่า overhang ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสั้นเลยมือจับประตูนะครับจะเหมือนกับเทสลาแล้วก็อะไรพวกนั้นแหละนะครับในการเสียบแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับก็เป็นตัวซ่อนนะครับเวลาเราเข้ามาใกล้รถนะครับเวลามีกุญแจในกระเป๋ามันก็จะเปิดให้เลยนะครับปกติมันจะเรียบไปเหมือนเมื่อกี้นะครับดึงออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับล็อกรถมันก็จะเรียบไปเพื่อเพิ่มความลู่ลมให้กับรถนั่นเองนะครับด้านหลังมุมนี้นะครับมุม three quarter ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับเหมือน Defender ตัวใหม่นั่นแหละนะครับแต่เขายังคง design feature ของเขานะครับที่เป็นตัว i ฝั่งนี้นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ภายในรถจะเห็นไปแบบนี้หมดเลยเนี่ยไฟท้ายเป็นแบบนี้ดีไซน์เหมือนกันนะครับมาพร้อมกับกล่องเก็บของเหมือนใน Defender นั่นเองนะครับไม่ต้องเดาแล้วล่ะตอนนี้นะครับมันปี ดีไซน์ทั้งคันเลยนะครับตัวเปิดล็อกแบบนี้นะครับด้านในเนี่ยจริงๆมันจะเป็นที่เก็บสายชาร์จแต่ตอนนี้มีแต่ของนะเพราะรถยังใหม่อยู่เลยนะครับแทบจะไม่ได้ขับเลยบนไมล์แค่200 โลเองนะครับและตัวเปิดเนี่ยนะครับฝาท้ายจะเป็นแบบนี้เปิดด้านข้าง hinge จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเขียนระบบ i wheel drive นะครับก็คือ Intelligent All Wheel Drive นะครับ Jaecoo นะครับแล้วก็ตัว EV badge ตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์สเกิร์ตแบบรถออฟโรดนะครับเปิด hinge ด้านข้างนะครับกดปุ่มตรงนี้ปั๊บก็จะเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าทำมาได้ดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับจะเป็นประตูแบบธรรมดานะครับไม่ได้แบบเปิดปิดไฟฟ้าอะไรขนาดนั้นนะครับด้านในเนี่ยที่เก็บของ 450 ลิตรนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้เลยจะเป็นมอเตอร์คู่จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวก็ขนาดเท่ากันนะครับด้านล่างก็มีพวกซับวูเฟอร์นะครับสำหรับเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมีที่เก็บสายชาร์จเพิ่มอะไรต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับจะไม่มี tonneau cover นะครับและตัวเบาะเนี่ยนะครับเป็นแบบพับลงโดยต้องเข้าไปด้านในนะครับแต่พับ 60 40 2 ฝั่งนะครับกดดึงปั๊บมันก็จะพับได้แบบนี้เลยนะครับสองฝั่งนี้เลยเนี่ยเห็นไหมพับลงไปง่ายดายนะครับแต่เวลายกขึ้นมาก็ต้องอ้อมหน่อยเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ รถมันราคาแบบนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีไฟฟ้าอะไรมาขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับปิด แบบนี้ นะครับ soft close ด้วยนะครับด้านหลังนี้การชาร์จนะครับของเจ้า J6 เนี่ยนะครับจะเป็นพอร์ตแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับดูแพงดูหรูมากๆนะครับการชาร์จนะครับ AC ทำได้เร็วสุดนะครับอยู่ที่ 66 กิโลวัตต์นะครับและ DC ชาร์จได้เร็วสุด 80 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นนะครับชาร์จได้ความเร็วเท่ากันทั้งตัวล่างและก็ตัวท็อปเลยนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับตัวล่างจะได้ 197 แรงม้านะครับเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ0ถึง110 วิกว่าเลยก็ช้าอยู่เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ก็เล็กกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ 66 กิโลวัตต์นะครับในตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเหมือนที่ผมพูดไปนะครับแบตเตอรี่เนี่ยขนาดอยู่ที่ 69.7 กิโลวัตต์เกือบจะ 70 เลยนะครับถือว่าทำมาได้ดีนะครับมอเตอร์คู่นะครับ297 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะครับมาแบบจัดเต็มเลยนะครับและมาพร้อมกับโหมดออฟโรดนะครับที่มีพวกโหมด mud นะครับโหมด All Road ซึ่งเป็นโหมด Intelligent ของเขานะครับแล้วก็โหมดอื่นๆมากมายนะครับสามารถปรับแต่งกันได้เวลาเล่นออฟโรดนั่นเองครับ ขึ้นมาในของเจ้า J6 นะครับผมว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับดูหรูดูแพงเลยนะครับด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับก็เลยจะมีภายใน 2 สีนะครับเป็นสีเขียวตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังทั้งชิ้นแบบนี้นะครับและด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับตัวเบาะเนี่ยจะสามารถปรับได้เพิ่มนะครับอย่างเช่นภายในเบาะนะครับตัวท็อปจะปรับเพิ่มระบายอากาศได้นะครับเป็นเบาะเย็นนะแล้วก็ด้านหน้าตัวรองน่องเนี่ยสามารถยื่นออกมาได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยผมว่าทำให้ด้านในมันดูสว่างขึ้นมาด้วยนะครับด้านบนก็อาจจะเพิ่มด้วยที่ว่ามี panoramic glass sunroof ตัวนี้นะครับทำให้ด้านในเนี่ยดูสว่างขึ้นมาเลยนะครับขนาดใหญ่กว้างขวางสบายมากเลยนะครับเป็น 2 ชิ้นด้านหน้าเปิดได้ด้านหลังปิดเปิดไม่ได้นะครับเป็น 1 ชิ้น นะครับใหญ่ๆแบบนี้พอเราไม่เปิดนะครับอ่ะด้านในดูกันนะครับวัสดุเนี่ยผมว่าทำมาได้ดีมากนะครับแล้วก็การดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยทำมาให้มันดู ดูหรูดูแพงนะครับเนี่ยมือจับด้านข้างเป็นเหมือนรถหรูเลยเป็นหนังทั้งชิ้นนะครับเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับพร้อมกับด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าบนแดชบอร์ดเป็นการดีไซน์สีทองแบบนี้นะครับจะมี touch สีทองเนี่ยรอบคันเลยนะครับเนี่ยมือจับประตูด้านข้างนะครับตัวเปิดล็อกนะครับแล้วก็ตัว cover speaker นะครับซึ่งต้องบอกว่าเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้นะครับตัวเริ่มต้นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับจะได้ Pioneer นะครับเป็น8 speaker นะครับและตัวท็อปแบบนี้นะครับจะได้ลำโพงของ Infinity นะครับ Infinity คือแบรนด์รองของ Harman Kardon นั่นเองนะครับจะได้ลำโพง 12 ตัวนะครับมาพร้อมกับ Surround Sound 7.1 แล้วก็กำลังวัตต์นะครับขับได้สูงสุด 320 วัตต์เลยนะครับถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรถราคาแบบนี้ให้ลำโพง Infinity มาเลยก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดีไซน์ i ด้านนอกเนี่ยจะเห็นเพิ่มด้านในนะครับจะเห็นตรงกลางตรงนี้เลยนะครับจะเป็นไฟนะครับตอนกลางคืนแล้วก็หน้าคนขับตรงนี้นะครับจะเป็นตัว i นะครับเพิ่มมาอีกนะครับตัวนี้ มันดีไซน์เหมือนเทสลานะตัวควบคุมเสียงเนี่ยนะครับสองฝั่งเลยแล้วก็คันเกียร์ก็เป็น เหมือนเทสลาเหมือนกันนะครับพูดเบาๆนะไม่ได้พูดดังนะครับด้านหน้านะครับมีตัวจอเล็กนะครับเพื่อโชว์พวกระบบที่จำเป็นจะต้องโชว์นะครับพวก เกียร์นะครับความเร็วตัว odo นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยเป็นจอขนาดเล็กด้านหน้านะครับในนี้นะครับจะเป็นจอตัวเหมือนระบบ Android Tablet นั่นแหละนะครับสามารถปรับแอร์อะไรครบได้ครบถ้วนเลยครับในนี้เนี่ยปรับดูอะไรต่างๆ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับถือว่าดีมากนะครับตรงนี้กราฟิกนะครับโหมดการขับขี่เนี่ยมีเยอะมากนะครับตั้งแต่โหมด normal นะครับไป Sport ไป Custom เนี่ยจะเป็นสีกราฟิกของมันนะครับ All Road เนี่ยดูเป็นไงเหมือนเกมเลยนะครับ Slippery Beach Muddy นะครับเนี่ยเป็นไงเป็นโคลนด้วยนะครับ Bumpy นะครับ Eco แล้วก็กลับมา normal เหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็ถือว่าทำกราฟิกมาได้ดูดีมีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับแต่โหมดที่เขาจะขายเนี่ยก็คือโหมด All Road นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นโหมด ตัว ที่สามารถขับไปได้ทุกที่นะครับก็คือเหมือนเวลาเราขึ้น Land Rover เราเปิด Auto นั่นเอง
โหมดนี้ 1 โหมดจะสามารถทดแทนได้ครบทุกโหมดเลยนะครับ เวลาการขับขี่ออฟโรดรถมันจะคิดให้เองนะครับ ปรับ traction control เองด้วยถือว่าดีมากครับ
เนี่ยมีพวกระบบ setup ดูเปิด Hill Descent Control ได้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็นี่กล้องรอบคันนะครับเขาเรียกขายว่า 540 องศานะครับเพราะเป็นกล้อง 3D แบบ540 องศานั่นเองนะครับเนี่ยโหมด 3D ก็จะสามารถเลื่อนดูรถได้นะครับเวลาหมุนพวงมาลัยมันก็จะโชว์ด้วยนะครับดูไม่ธรรมดานะเขาทำมาก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างจะประทับใจเลยครับด้านในนี้นะครับแท่นชาร์จ Qi Wireless 50 วัตต์นะครับ USB Type C 1 ช่อง Type A 1 ช่องนะครับแต่ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยยังเป็นแบบเสียบสายอยู่เนาะยังไม่มี Wireless มาให้เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าทดแทนด้วยเครื่องเสียงเนี่ยถือว่าโอเคเลยกระจกหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับพวกไฟเฟยอะไรต่างๆข้างบนครบถ้วนแล้วก็เหมือนที่พูดไปนะ Panoramic Glass Sunroof นะครับรวมๆเนี่ยผมว่าด้านในถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า J6 คันนี้ครับ บอกเลยว่าด้านในผมชอบมากตรงที่ว่าด้านในเนี่ยดีไซน์ดูใหม่ดูหรูหราดูแพงดูเหมือนกันนะครับราคาก็ล้านกว่าบาทนะก็ถือว่าทำมาได้สมราคาอยู่เหมือนกันนะครับด้านในวัสดุต่างๆเนี่ยถือว่าใช้ได้แบบโอเคนะครับเป็นหนังขึ้นมาถึงขอบกระจกนี่เลยนะครับอาจจะไม่ใช่หนังแท้เป็นหนังสังเคราะห์แต่ก็ลดราคานี้นะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับหน้าจอ interface อะไรต่างๆเนี่ยดูดีดูทันสมัยความเร็วในเมืองเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับช่วงล่างนิ่มสะดวกสบายไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัว 6 ตัวนี้นะครับมันจะเน้นความสบายซะมากกว่ามันจะไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะครับและผมชอบด้วยนะที่เขา set up มันนิ่มแบบนี้เพราะว่ารถแบบนี้มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องแบบว่าขับเร็วอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปได้แบบเรื่อยๆสบายๆพวงมาลัย ไม่เบาอยู่เหมือนกันนะครับขับแบบนี้มันก็ไม่ได้จะรีบไปไหนอยู่แล้วนะครับไปได้เรื่อยๆสบายๆมีระยะฟรีให้แต่ก็ถ้าเลี้ยวเพิ่มไปมันก็คุมตามเรามาลองเปลี่ยนโหมดกันดีกว่านะครับจะเห็นว่าเนี่ยแอนิเมชันมีมากมายนะครับเดี๋ยวลองสปอร์ตบ้างนะ3 2 1ไปครับ โอ้40 50 60 70 80แล้วนะครับใช้ได้นะครับถึงแม้จะเป็นโหมดสปอร์ตนะแต่คันเร่งมันจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับเหมือนเจ้า C5 นะครับมันจะไปได้แบบ เรื่อยๆไม่ได้เร็วมากนะครับพวงมาลัยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับระยะฟรีหายไปเล็กน้อยทำให้มันเลี้ยวเราไปได้ดีขึ้นนะครับช่วงล่างมันก็อาจจะไม่ได้แน่นมากนะมันก็จะเน้นนิ่มๆหน่อยนะรถออฟโรดแบบนี้ผมว่าดีไซน์ข้างนอกก็สวยดีนะครับขับได้แบบดีเลยนะ
ที่ได้ทดลองในวันนี้นะครับต้องบอกว่ามีหลาย station มากนะครับตั้งแต่ station แรกก็คือการลงร่องนะครับคือทดสอบรถยนต์ในร่องออฟโรดนะครับคือแบบว่าโคลนเต็มที่เลยเพราะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการ set up สนามมาแบบลุยแล้วแต่ว่ามีการฝนตกวันก่อนหน้าที่เราจะไปนะครับทำให้วันที่เราไปทดสอบเนี่ยโคลนเยอะมากเลยครับลึกกว่าตอนที่เราคิดเยอะเลยนะครับถึงแม้ยางรถยนต์เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ยางธรรมดามากกับรถนะครับเป็นยางของ Giti เท่านั้นนะครับเป็นยางไฮเวย์ด้วยนะครับไม่ใช่ยาง all terrain นะยางกว้างแค่225เท่านั้นนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหผมประทับใจมากนะเพราะว่าผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้แบบง่ายดายมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยดูแต่ละสถานีนะครับไปสถานีที่2นะครับก็จะเห็นว่าตัวรถยนต์เนี่ยขึ้นเนินได้แบบสบายมากนะครับแล้วก็ขาลงเปิดระบบ Hill Descent Control นะครับก็ปล่อยรถลงได้แบบง่ายดายสถานีที่3ก็คือ articulation ของ body นะครับก็จะเห็นมีหลุมซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันก็ได้ทดสอบระบบช่วงล่างของรถยนต์นะครับผ่านทุกสถานีเลยนะครับสถานีที่4นะครับก็คือการขึ้น bank corner นะครับหรือว่าถนนที่เอียงนะครับก็จะเห็นว่าตัวรถเนี่ยสามารถเอียงได้เยอะมากนะครับแล้วก็ถือว่า keep central gravity ได้ดีมากเพื่อทำให้รถเนี่ยไม่เทหรือว่าคว่ำออกไปนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นสถานีที่เขาเรียกกันว่าคล้ายๆกึ่งเหมือนเวลาเราเข้าป่าอะไรอย่างนี้ที่เป็นโคลนดินเนี่ยค่อนข้างที่จะร่วนนะครับแล้วก็แบบว่านิ่มๆหน่อยนะเวลาสาดเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือน drift ตลอดเวลาเลยนะครับและสถานีสุดท้ายนะครับก็คือการลงน้ำนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะไปทดสอบในวันก่อนหน้านี้เขาเติมไว้ประมาณ 40-50 มิลเท่านั้นนะครับแต่วันที่เราไปเนี่ยเกือบจะ 60 มิลเลยนะครับก็ถือว่ารถเนี่ยทำได้ดีมากนะครับโดยที่ไม่มีน้ำเข้ามาในห้องโดยสารเลยถือว่าคันนี้เนี่ย set up มาดีแล้วก็มีการกันรอบคันที่ดีมากสำหรับรถยนต์ที่บอกเลยโอ้โหดูยางแล้วมันดูเหมือนไม่ได้จะไปไหนเลยแต่ผมว่าเจอแบบนี้นะครับรถกระบะยังไปยากเลยตัวนี้ไม่มีระบบ low ด้วยซ้ำนะครับเป็นแค่ขับเคลื่อน4ล้อพร้อม traction control เท่านั้นถือว่าระบบเขาทำมาได้ดีมากครับใน Jaecoo 6 คันนี้ครับ
เป็นกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า Jaecoo 6 คันนี้ครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับและเป็นรถยนต์ที่ทำได้ทุกอย่างนะครับขับออฟโรดได้นะครับขับทางไกลได้นะครับแล้วก็ถึงแม้แบตมันอาจจะเล็กไปหน่อยเนี่ย WLTP 350 กว่ากิโล ถือว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับถึงแม้คันนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ยาง Giti ธรรมดานะครับดูออฟโรดที่เราไปวันนี้นะครับแบบจัดเต็มมากๆเลยลงโคลนครบทุกอย่างเลยนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับเขาไม่ได้จริงๆไม่ได้ set up มาให้แบบเละขนาดนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยได้จัดเต็มจริงๆนะครับยางแค่นี้ไปได้ขนาดนั้นผมว่าสุดมากๆเลยนะครับไม่ใช่ยาง AT ด้วยซ้ำนะถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ได้วิ่ง on-road นะครับลองช่วงล่างอาจจะนิ่มไปหน่อยแต่ผมว่าคนส่วนใหญ่ซื้อไปขับสบายๆแล้วนะครับไม่ได้มุดไปมุดมาหรอกดูรถดีไซน์แบบนี้นั่นเองสำหรับใครนะครับที่สนใจ The New Jaecoo 6 คันนี้นะครับหรือว่า Product อื่นๆของค่ายนี้นะครับสามารถไปชมโชว์รูมของ Chery ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ